สวัสดีครับ สู่ช่วงที่ทุกคนรอคอยนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งสิงหาคม สองห้าห้าสี่ เป็นวันจับฉลากนะครับ ของกิจกรรมของเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นกิจกรรมทุกๆ หนึ่งพัน บาทก็ได้รับหนึ่งสิทธิ์ในการชิงรางวัลเป็น Edifin Ukulele ef-40s นะครับ Soprano กับงาน All Solid Koa โทนประมาณนี้ครับ ดังลั่นสนั่นทุ่งนะฮะ ก็เป็นตัวเดียวในชลบุรีด้วย เพราะผมส่งกรุงเทพไปเชียงใหม่หมด <laughs> ก็ตัวนี้จะเป็นของใครเนี่ย มาดูกันว่าผู้มีสิทธิ์อยู่ในนี้ครับ ในนี้นะฮะ ทุกคนใครที่ไม่ได้พับแล้วแม็กหยอดเลยเนี่ย เราจับนำมาแม็กแล้ว สัญญาด้วยความสัตย์จริงว่าไม่ได้เอาออก หรือไม่ได้เอาชื่อญาติตัวเองใส่ลงไปนะครับผม <laughs> แม้ว่าบางคนจะกลัวว่าเราไม่โปร่งใสนะครับ ผมจะใช้วิธีการจับ โดยการคว่ำมันลงแล้วจับมาหนึ่งอัน แล้วถ้าจับไม่ทันนะ ลองดูแล้วกันเนาะ จับเลยนะฮะ ไวๆ กับคนที่รอนาน อ่านะฮะ เดี๋ยวขอเขย่าหน่อยตื่นเต้นแทน เอาละครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ดีกว่า เออ หนึ่ง สอง สาม หนึ่งคนอยู่ในนี้ครับ แม็กมาเรียบร้อย ดูกองนี้ก่อนนะฮะ นี่ชื่อทุกคนอยู่ในนี้นะฮะ แต่ว่าโทษทีครับ ผมไม่ได้ตั้งใจเหยียบชื่อใคร ก็ เดี๋ยวมาลุ้นดูกันว่า ในนี้เป็นของใคร สดๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะอัพเลย ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงวะดูนาฬิกาดิ สามทุ่มเกือบสิบห้า ขอโทษที หกเหรอ โอเค ผู้โชคดีชื่อคุณ เป็นผู้ชายครับ คุณ เบอร์โทรก่อนแล้วกัน ศูนย์แปดเก้า อ่า ขึ้นต้นด้วยห้า อ่า มันจะลุ้นกับใครวะเนี่ย มันอ้าไปอ้ามา ศูนย์แปดเก้า ห้าสี่เจ็ด เจ็ดสี่เก้าหนึ่ง นายคงกฤษประสมทอง ใครเอ่ย ผมจำลูกค้าไม่ได้นะครับ มีหน้าม้ากันหนึ่งคน แฝดผมเอง อีเมลนะครับ เจ เจ แปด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  แอท ฮอตเมล ดอท คอม ยังไงเดี๋ยวเราโทรติดต่อไปเลย หลังจากที่อัดวิดีโอนี้เสร็จนะฮะ แล้วถ้าคุณไม่รับอด <laughs> เราเล่นก็ให้ไปเลยนะฮะ กับ Edifin ef-40s กับกิจกรรมของ honolele เมื่อโตเอ่อเมื่อตลอดทั้งเดือนเอ่อกรกฎาคมนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะได้รางวัลหรือกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีก ก็คอยติดตามกับโปรโมชั่นใหม่ๆของ honolele Ukulele Shop แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ยินดีกับผู้โชคดีด้วยแล้วผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ